พ่อสิ ไปไส
อ๋อ พ่อว่าจะไปงานเลี้ยง
โอ้ ไปงานเลี้ยง
ตื่นสายหลาย ฟ้าวตื่น นอนตื่นสายมันบ่ดีเด้ตื่นแต่เช้ามันได้เวียกได้ลูก ไปนำพ่อบ่
งานเลี้ยงไสอีก ผู้ใดมาเลี้ยง
เป็นไงพอได้บ่ลูก อ่า เดี๋ยวงานเลี้ยง มันต้องดูดีเด้ลูก คันเราแต่งตัวบ่ดูดีนี่ คนที่มองเราเป็นจั่งใดนะลูกเนาะ
ดึกพ่อเมื่อคืนนี้ดึก ครับครับ bye bye พ่อ bye bye
จะตื่นสายล่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวหมู่อยู่งานเลี้ยงมันสิท่าพ่อเด้อ เด็กมาแล้วมาแล้ว ฮะ มาฮอดแล้วงานเลี้ยง ตาเอ
อู้จำหมู่จำยามแล้ววะ เออโทรหาพ่อได้บ่ โต
เลี้ยงแล้ว
พ่อ ฮอดแล้วบ่ครับงานเลี้ยง
เออ มึงตื่นไปนั่น
ท่านนี่ตื่นอยู่ โอ้ ครับครับงานเลี้ยงอิหยังคือมีแต่เสียงหมาแท้พ่อ
เอากะหมาบ้านเจ้าภาพมันหลายเนาะเฮ็ดจั่งใด เออฟ้าวๆตื่นลุกขึ้นมาหากินข้าวกินปลา จักหน่อยพ่อก็สิกลับแล้ว เออเท่านี้เด้อ
เอามาเผื่อแหน่เด้อพ่อห่อลาบมาเผื่อแหน่เด้อพ่อ <laughs> ครับครับ ครับ งานเลี้ยงอิหยังวะ คือมีแต่เสียงหมาแท้ <laughs> แสดงว่าบ้านเจ้าภาพหมาหลายโอ๊ยนอนต่อ
มันบ่ฮู้ติว่ากูมางานเลี้ยง มันบอกว่าหมาหลาย ก็มางานเลี้ยงอีหลี นี่ล่ะ งานเลี้ยงของพ่อคือภารกิจ เฮาเฮ็ดดีเฮาก็ได้ดีเฮามาเฮ็ดบุญกับหมาเฮาก็ได้ นี่แหละคืองานเลี้ยงของพ่อ จำไว้